ใช่อรุณสวัสดิ์วันเสาร์ค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์วันเสาร์นะคะ วันเสาร์ที่หลายๆคนอาจจะ หยุด ไปเที่ยวพักผ่อน แต่ว่าน้ำหนึ่งเอง ไปทำงานค่ะ เสียงยังแหบอยู่เลยเพราะเลิกสามทุ่มนะเมื่อคืน วันนี้ วันนี้แดดดีมาก เดี๋ยวนะ น้องหมาหมา น้องหมางง อรุณสวัสดิ์ค่ะ วันนี้วันเสาร์ก็เป็นวัน Have a nice day ของหลายๆคนนะ ของน้ำหนึ่งก็เป็น Have a nice day เหมือนกันก็คือวันทำงานบอกวันทำโอที วันนี้แต่งหน้าออกมาวันแบบว่า นิดนึงนะ วันทำงานธรรมดาไม่เคยแต่งหน้าออกมา แต่วันเสาร์อาทิตย์จะต้องแบบจัดเต็มแต่งหน้า อ่ะ ใครตื่นแล้วก็เดินไปทำงานเป็นเพื่อนน้ำหนึ่งเลยนะ ก็วันนี้นะคะ รายงานสภาพการจราจรนะคะ จาก ถนนลาดพร้าวค่ะ ถนนลาดพร้าวฝั่งขาเข้าก็จะรถ หนาแน่นอยู่นะ แต่ว่ายังเดินทางได้แบบสะดวกนะคะ แต่ถ้าเป็นฝั่งขาออกนั่นก็จะติดนิดนึงเพราะว่าเขาทำทำสถานีรถไฟฟ้า คือคิ้วเขียนมาน้อยมาก หน้าใสไหม เดี๋ยวนะแป๊บนึงขอปรับกล้องก่อน ก็หลบให้เขานิดนึงนะคะ เดี๋ยวทำสีผมใหม่ละ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคน วันนี้ขอให้เป็นวันเสาร์ที่มีความสุข วันนี้วันเสาร์หรือยัง วันเสาร์ที่มีความสุข Thank you thank you เดินไปทำงาน เดินย้อนแสงนะ พระอาทิตย์จะขึ้นข้างหลังเรา ปกติก็ก็โชคดีหน่อยไม่ต้องเดินแบบทะลุแสง วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันเสาร์ที่ อากาศสดชื่นมากดูท้องฟ้า ท้องฟ้าใสมาก เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะขึ้นไปตรง สะพานลอยสี่แยกลาดพร้าวรัชดาเดี๋ยวให้ดูว่า บรรยากาศท้องฟ้าใสๆเป็นยังไง ตื่นตื่นตื่นออกไปเที่ยวกัน ออกไปรับลมเย็นๆของบรรยากาศหน้าหนาว คือน้ำหนึ่งเองอาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้ออกกำลังกายแบบว่าเนื่องจากว่าเราทำงานประจำเนาะแล้วก็อย่างเงี้ยทำโอทีเลิกถึง เลิกตั้งสามทุ่มสองทุ่มในแต่ละวันสามทุ่มสองทุ่มในแต่ละวันเพราะฉะนั้น การออกกำลังกายของน้ำหนึ่งก็คือ การเดินค่ะ จริงๆจะนั่งวินมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะคุณเจษดาสวัสดีค่ะจริงๆแล้วอ่ะจะนั่งวินมอเตอร์ไซค์มาขึ้นรถใต้ดินก็ได้แต่ว่าเพื่อให้เราได้มีโอกาสออกกำลังกายเราก็เดินค่ะนี่วันนี้ ชุดนี้สวยไหมใครว่าชุดนี้สวยนะคะกดหัวใจมาให้หน่อยชุดนี้คือชุดที่เฮียโจ้ซื้อให้น้ำหนึ่งนะคะ เป็นวันเกิดนางแต่ว่านางซื้อชุดให้เราใส่แบบว่าอยากให้อยากให้แฟนใส่ชุดสวยๆ การออกกำลังกาย การออกกำลังกายของน้ำหนึ่งคือการเดินทุกวันนะคะเดินจากห้องนี่แหละเดินจากคอนโดนี่แหละไปที่รถไฟฟ้าใต้ดินนะคะคือเดินอ่ะประมาณเจ็ดห้าร้อยเมตรอ่ะก็ถึงสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ รถรถเริ่มหนาแน่นรถเริ่มหนาแน่น อากาศเช้าบรรยากาศเช้าๆมันอากาศแบบดีเนาะนี่ร้านร้านที่เราไปกิน ก็ จริงๆน้ำหนึ่งว่าการออกกำลังกายมันอยู่ในชีวิตประจำวันเนาะอย่างเช่น การเดิน เปลี่ยนจากการนั่งรถทุกวันเป็นการเดินถ้าในระยะที่เราเดินได้ถ้าในระยะที่เราเดินได้เราก็เดินเอามันก็ work อ่ะเดี๋ยวมาดูกระจกส่องตัวเองดูนิดนึง นี่คือชุดของวันนี้ น่ารักไหมน่ารักไหม ชุดวันนี้ชุดวันนี้ เออนะ เขากำลังทำอ่า รถไฟฟ้าทำให้ปิดหนึ่งเลนนะคะแล้วก็รถมันก็จะหนาแน่นนิดนึง ตอนนี้น้ำหนึ่งอยู่ที่สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามานะคะหรือเพื่อนใหม่ยินดีที่รู้จักยินดีที่รู้จักเพื่อนๆทุกคนนะคะบางทีก็จะแบบว่าเห็นว่ามีเพื่อนๆแอดมาใหม่เยอะมากนะคะก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกๆคนเลยนะคะก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันใน Facebook เนาะเพื่อสังคมที่ดี นะคะนี่ เดี๋ยวมาดูกันรายงานสภาพการจราจรจากสี่แยก รัชดาลาดพร้าวนะคะ ถ้าตอนนี้นะฝั่งที่มาจากรัชดา ฝั่งที่มาจากรัชดารถก็จะหนาแน่นนิดนึงนะคะติดอยู่นิดนึงนะคะ ส่วน ทางนู้น รถน้อยมากโล่งมาก นะ วันนี้ถือว่าเป็นเป็นวันเสาร์ที่ วันเสาร์ที่ คนเยอะ เดินทางกันเยอะนะ เดินทางกันเยอะ เดินด้วยพูดด้วยก็จะเหนื่อยนิดนึง เห็นไหมว่านี่คือชีวิตประจำวันของน้ำหนึ่งนะคะก็คือการเดิน เดิน แค่ขยับก็เท่ากับออกกำลังกายดังนั้นการเดินก็เท่ากับการออกกำลังกายนะคะ และอย่าลืมนะคะว่า ทุกวันนี้นะคะเราเจอแสง ยู วี ไม่ใช่มีแค่ในแสง ยู วี ไม่ได้มีแค่ในแดดนะ แสง ยู วี ไม่ได้มีแค่ในแดดแสง ยู วี ยังมีในจอคอมพิวเตอร์ใน ในโน้ตบุ๊กของเราแสงพวกนี้ทำร้ายผิวของเรานะคะดังนั้นนะคะอย่าลืมปกป้องค่ะนี่น้ำหนึ่งขาดแม่เลยพกไปทุกวันอยากรู้ไหมว่าน้ำหนึ่งพกอะไรไปทำงานทุกวันนะคะนี่เลยค่ะ บูมคอลลาเจนนี่ตัวนี้นะคะ เป็นกันแดดที่สามารถดื่มได้นะคะกันแดดที่สามารถดื่มได้เราไม่ต้องนอกจากเราทากันแดดปกป้องจากในปกป้องผิวข้างนอกแล้วนะคะเราจะต้องปกป้องและซ่อมแซมผิวของเราด้วยนะคะสารอาหารดีๆจากบูมคอลลาเจนนี่นะคะ หนึ่งซองนะคะเท่ากับเรากินอาหารเสริมถึง ยี่สิบเม็ดด้วยกันนะคะหนึ่งซองเท่ากับการกินอาหารเสริมถึงยี่สิบเม็ดนะคะเพราะฉะนั้นหนึ่งแก้วนะคะให้คุณประโยชน์นอกจากจะซ่อมแซมนะคะผิวดูแลผิวปกป้องผิวจากรังสี ยู วี แล้วนะคะก็ยังช่วยบำรุงผิวผมเล็บของเราด้วยเช่นกันค่ะ กันแดดดื่มได้ก็ต้องบูมนะคะ ไป ไปทำงานกันได้แล้วนะคะ น้ำหนึ่งก็จะพกทุกวันนะสำหรับน้ำหนึ่งเองนะคะบูมเนี่ยเป็นสิ่งที่พกไปทำงานทุกวันเลยนี่นะคะ นี่เห็นไหม นะคะ มีคนถามว่าเคล็ดลับผิวดีคืออะไรนะคะนอกจากเราจะต้องนะคะ ทาครีมบำรุงข้างนอกแล้วถูกต้องไหมคะทาครีมบำรุงข้างนอกแล้วรักษาความสะอาดของผิวพรรณของเราแล้วการดูแลผิวสุขภาพผิวจากภายในก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะการดูแลผิวจากด้วยสุขภาพภายในก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะดังนั้นวันนี้น้ำหนึ่งแนะนำค่ะใครก็ตามที่บอกว่าเฮ้ยพี่น้ำหนึ่งอยากผิวดีอยากแบบ ดูมีออร่า แต่ว่าไม่อยากทาครีมเยอะใช้อะไรเยอะแยะนะคะน้ำหนึ่งแนะนำนี่เลยค่ะ บูมคอลลาเจนนะคะ คือโดยเฉพาะสาวๆออฟฟิศหรือสาวๆในเมืองนะคะบอกได้เลยว่าเจอทั้งแดดนะคะนอกจากนั้นก็เจอสภาพอากาศแปรปรวนก็คือพอ พอเนี่ยเข้ามาก็จะเจอแอร์ ผิวเราจะเจอสภาพอากาศเยอะแยะมากมายมีโอกาสที่ผิวเราจะอ่อนแอได้นะคะดังนั้นวันนี้ค่ะให้บูมคอลลาเจนนะคะ ช่วยนะคะในการซ่อมแซมผิวแล้วก็ฟื้นฟูผิวของเรานะคะให้รางวัลให้ให้รางวัลกับผิวเราในทุกๆวันนะคะด้วยบูมนะคะมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบูม แล้วก็ พกจริงอะไรจริง หนึ่งซองนะคะให้คุณประโยชน์นะคะด้วยสารสกัดถึงสามสิบหกชนิดด้วยกันตอนนี้ก็ถึงสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาต นี่ พกจริงอะไรจริง เอาละค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวน้ำหนึ่งขออนุญาตเดินทางก่อนนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันที่ทำงานค่ะ